โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทบทวนการนับตัวเลขในภาษาเยอรมันนะคะ ตัวเลขในภาษาเยอรมันเราก็จะเรียกว่า die Zahl die Zahl นะคะ ซึ่งสะกดก็คือมี article นำหน้าเป็น die เนาะ แล้วก็ Zahl นะคะ Z R H L Zahl หมายถึงตัวเลข การนับตัวเลขในภาษาเยอรมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ในคลิปนี้เราจะมานับถึงเลข ยี่สิบ นะคะ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ พึ่งก็จะแนะแนวทางการสะกดไปด้วย เพื่อที่ใครได้ฟังคลิปจะได้พอจะลองสะกดด้วยตัวเองได้นะคะ Die Zahl null bis zwanzig นะคะ โอเค เริ่มจากเลขศูนย์ ภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า null null นะคะ นอหนูสระอุลอลิงได้เลย null N U L L นะคะ null ต่อมาหมายเลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง eins eins ก็คือว่าเวลาสะกด เดี๋ยวสอนสะกดด้วยนะคะตรงซ้ายมือเนาะ เห็นไหม เห็นนะคะ null N U L L ต่อมา eins นะคะ A E สระ I N ก็จะเป็นนอหนูใช่ไหมคะ ก็จะเป็น I I แล้วเขาเติม S เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น eins eins โอเค ต่อมาเรามาดูเลขสองนะคะ เลขสองจะเรียกว่า zwei zwei นะคะ สะกดก็คือ Z V A E zwei นะคะ ตัว Z ก็คือจะเหมือนซอโซ่ถูกไหม ตัว V ก็จะเป็นประมาณว่าวอแหวน สระที่เราเจอก็คือสระ I นะคะ A E คือสระ I เนาะ A E I นะคะ ก็จะออกเสียงว่า zwei หมายถึงเลขสอง ต่อมาหมายเลขสาม drei drei สะกดก็คือ D R A E นะคะ drei สระที่เราเจอก็คือ สระไอนะคะ ก็จะเป็นดอเด็ก รอเรือ ประมาณนะ สระไอ ก็จะเป็นไตร ไตร นะคะ แต่เพิ่งจะชอบออกเสียงต่อเต่านะคะ ไตร โอเคนะ ต่อมา หมายเลขสี่ ภาษาเยอรมัน อ่านว่า vier vier นะคะ สี่ นั่นเอง สะกด V ก็จะเหมือน for fun ถูกไหม V สระที่เราเจอคือสระ e นะคะ e a ก็จะเป็น v v ก่อน ถูกไหม แล้วเขาลงท้ายด้วยประมาณว่ารอเรือนะคะ ตัว r นะ โอเค ก็จะเป็น vier นะคะ vier หมายถึงเลขสี่เนาะ ต่อมาหมายเลขที่ห้านะ เลขห้า ภาษาเยอรมันออกเสียงว่า fünf fünf นะคะ F ก็จะประมาณว่า for fun for far ถูกไหม อันนี้คือสไตล์ของพึ่งนะคะ U umlaut ก็จะสระอุ สระอุ นะคะ ตัว N แล้วก็มันก็จะเป็นฟุนฟุนแล้วถูกไหม มี F ลงท้ายเราก็จะต้องกัดฟัน กัดริมฝีปากปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็น fünf fünf ห้านั่นเอง ต่อมาหมายเลขหกนะคะ เลขหกจะออกเสียงว่า sechs sechs นะ S A C H sech sech แล้วก็เติม S ลงท้ายนะคะ ก็จะเป็น sechs sechs สำเนียงพึ่งบุรีรัมย์เหมือนเดิม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ หมายถึงเลขหก ต่อมา หมายเลขเจ็ดนะคะ เราจะออกเสียงว่า sieben sieben สะกดคือ S ก็จะเป็นเหมือนซอโซ่ซอเสือเนาะสระที่เราเจอคือสระ e นะคะ e a C C ต่อมา B คือบอใบไม้ A N จะเป็นสระ A ไม้เอกนะคะนอหนูก็จะเป็น sieben เนาะแยกอย่างนี้ก่อนถ้าออกเสียงยังไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น sieben sieben หมายเลขเจ็ดนั่นเอง ต่อมาเลขแปดนะคะ เลขแปดออกเสียงว่า acht acht R ก็คือออ่างถูกไหมออ่างสระอา C H ach ach เนาะแล้วก็มีเทลงท้ายก็ ลงทอทหารหนักนะคะ ก็จะเป็น acht acht หมายถึงเลขแปดต่อมา หมายเลขเก้าเราจะออกเสียงว่า neun neun นะคะ สะกดคือ N ในช่องบันทึกมองไม่เห็นงั้นเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนข้าง ไปอยู่ ฝั่งนี้ไม่รู้เห็นไหม เล็กไปเนาะโอเค เห็นนะคะหมายเลขเก้าออกเสียงว่า neun neun นะคะสะกดก็คือ N นอหนู A U ก็คือสระออยเนาะก็จะเป็น neun อันนี้คือ neun ก่อนนะ แล้วเขามี N ตามหลังอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอืมเหมือนนอนหนูลงท้ายอีกทีนะคะ ก็จะเป็น neun neun นะคะ ไม่นอยเฉยๆนะคะ ก็จะเป็น neun neun เพราะว่ามีนอนหนูอืมอยู่ข้างหลัง อันนี้คือสไตล์การออกเสียง ตอนนี้เราได้ถึงเก้าแล้ว ต่อมาเรามาดูเลขสิบนะคะ ภาษาเยอรมันออกเสียงว่า zehn zehn เนาะการสะกด Z ก็คือซอโซ่ประมาณนะคะ A ก็คือสระ A H ก็จะเหมือนลากเสียงหน่อย C อย่างเงี้ย H ก็คือลากเสียงฮอนฮูกนะคะ ตาม แล้วก็ N คือนอหนู ก็จะประมาณว่า zehn zehn นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ ศูนย์ถึงสิบ นะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง ตั้งแต่เลขหนึ่งเลย โอเค ตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ นุอ่ะเลขศูนย์ null eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun zehn นะคะ ก็อันนี้คือศูนย์ถึงสิบ ต่อมา สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนาะ หมายเลข สิบเอ็ด นะคะ จะเปลี่ยนรูปไปเลย จะออกเสียงว่า F F ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรามาลองสะกดกันนะคะ ก็คือ A สระ A ออ่าง ถูกไหม A แล้วก็เติมด้วย L L Moment bitte ลูกชาย โอเค อ่า A L มันก็จะเป็น L L สระ A ออ่าง ลอลิง ประมาณนี้เนาะ แต่เขามี F มาด้วย เพราะฉะนั้นต้องกัดริมฝีปากตอนพูดจบด้วยนะคะ F ก็จะเป็น F F ประมาณนี้ ต่อมา สิบเอ็ด กลัวมันหาย โอเค เลขสิบสอง นะคะ เรามาลองสะกด ลองสะกดเลขสิบสอง เลขสิบสองจะออกเสียงว่า zwölf zwölf นะคะ Z V O umlaut L ก็จะเป็น zwölf zwölf ถูกไหม จบด้วยลอลิง แต่มันมี F ลงท้ายด้วย เราก็จะกัดริมฝีปากเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น zwölf zwölf ประมาณนี้ ต่อมาหมายเลข สิบสาม โอเค สังเกตว่า elf ที่เป็น สิบเอ็ด zwölf ที่เป็น สิบสอง เนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปไปเลย ใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูเลข สิบสาม สิบสาม นะ ให้คิดง่ายๆว่า สิบ บวก สาม สิบ ในภาษาเยอรมันก็คือ zehn zehn นะจำได้ไหม เลข สิบ นะ เลข สาม ในภาษาเยอรมันก็คือ drei drei นะคะ พอ สิบสาม เราเอาข้างหลังขึ้นก่อนนะ เลข สาม มันอยู่ข้างหลัง ใช่ไหม เลข สิบ มันอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเอาหลังขึ้นก่อน ก็จะเป็น dreizehn นึกภาพออกนะ ก็จะเป็น dreizehn นะคะ ภาษาเยอรมันนับตัวเลขจากข้างหลังไปข้างหน้า เนาะ ถ้าเราปิดเลข สิบสาม เนี่ย เราพูดคำว่า สาม ก่อน แล้วค่อยไปพูดคำว่า สิบ ก็จะเป็น dreizehn คือ สิบสาม ต่อมาเรามาดูเลข สิบสี่ จากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ สิบสี่ สี่ ภาษาเยอรมันใช้คำว่า vier เพราะสี่อยู่ข้างหลังนะ vier vier นะคะ สี่ บวกกับคำว่า สิบ ที่อยู่ข้างหน้าคือ zehn zehn ก็จะเป็น vierzehn สิบสี่ นั่นเอง เลข สิบห้า นับจากข้างหลังไปข้างหน้า ห้า อยู่ด้านหลัง พูดเลข ห้า ก่อนนะคะ ห้า ภาษาเยอรมันใช้คำว่า fünf fünf ห้า สิบ ใช้คำว่า zehn ก็จะเป็น fünfzehn fünfzehn นะคะ สิบหก เหมือนเดิม เลขข้างหลังขึ้นก่อน หก ตัด s ออกนะคะ sech sech แปลว่าหก แล้วก็ zehn ที่แปลว่าสิบ รวมเป็น sechzehn sechzehn นะคะ sechzehn สิบหก โอเค sechs ธรรมดา มันมี s ถูกไหม แต่พอมารวมกับ zehn เขาตัด s ออก เนาะ ก็จะเป็น sechzehn ต่อมาเลข สิบเจ็ด ปกติ สิบเจ็ด จะออกเสียงว่า sieben นะ เลขเจ็ดนะ sieben แต่พอเขามาเป็น สิบเจ็ด เขาตัด an ออกนะ เรามาลอง ก็จะเหลือคำว่า sieb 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 นะคะ s ซอโซ สระ e ก็คือ e a c เติมบอใบไม้ลงไป ก็จะเป็น sieb sieb ประมาณนี้นะคะ sieb ประมาณนี้ ก็คือเลขเจ็ด ต่อด้วย สิบ ก็คือ z a h n ก็จะเป็น siebzehn siebzehn นะคะ สิบเจ็ด ต่อมาเลข สิบแปด โอเคนะ สิบแปด แปด อยู่ด้านหลังสุด เพราะฉะนั้นพูดคำว่า แปด ก่อนนะคะ acht acht แปด ต่อมา สิบ ก็คือ zehn ก็จะเป็น achtzehn achtzehn นะคะ สิบแปด หมายเลข สิบเก้า เก้า อยู่ด้านหลัง เราพูดเลขที่อยู่ด้านหลังสุดก่อน ก็จะเป็น neun neun นะคะ neun แล้วตามด้วย สิบ ก็จะเป็น zehn นะคะ neunzehn neunzehn ประมาณนี้นะโอเค เวลาพูดช้าๆแล้วมันยากไงไม่รู้ <laughs> ต่อมาหมายเลข ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ มันจะเปลี่ยนรูปไปเลย ออกเสียงว่า zwanzig zwanzig นะคะ การสะกดก็คือ Z V R N Z ก็จะประเหมือนเหมือนกับตัวซอโซ่ถูกไหมคะ V ก็คือวแหวน R สระอา N นอหนู มันก็จะออกเสียงว่าสวรรค์สวรรค์ตัว R เนี่ยจะเป็นมหานอากาศหรือสระอา มันก็ได้นะ สวรรค์สวรรค์ ต่อมา six Z E G ซอโซ่สระอีกอไก่นะคะ ก็จะเป็น zwanzig นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ศูนย์ถึงยี่สิบเรียบร้อย เรามาลองออกเสียงอีกหนึ่งรอบ เนาะ ภาษาเยอรมันตัวเลขใช้คำว่า die Zahl die Zahl นะ เริ่มจากศูนย์ถึงยี่สิบก็คือ null eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun zehn elf zwölf dreizehn vierzehn fünfzehn sechzehn siebzehn achtzehn neunzehn zwanzig นะคะ โอเค อันนี้คือศูนย์ถึงยี่สิบ ถ้านับเร็วๆก็จะเป็น null eins นะคะ zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun zehn ถึงสิบ แล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบก็คือ elf zwölf dreizehn vierzehn fünfzehn sechzehn siebzehn achtzehn neunzehn zwanzig นะคะ โอเคนะ อันนี้คือศูนย์ถึงยี่สิบในคลิปนี้ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ในคลิปอื่นแล้วกัน สิ่งที่สำคัญที่เพิ่งบอกในคอร์สฝึกของเรานะคะ ก็คือว่าการลองสะกดด้วยตัวเองเนาะ สะกดและแยกคำก็จะช่วยเรื่องการออกเสียงได้ดีขึ้น ส่วนสำเนียงไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าภาษาเยอรมันเราเพิ่งมาเริ่มใช้ สำเนียงเราก็จะติดติดสำเนียงคนไทยเรื่องปกตินะคะ จะแตกต่างกับเด็กที่เขาเติบโตที่นี่ หรือคนที่อยู่นานแล้วเขาก็จะมีสำเนียงของเขานะคะ โอเค แค่เราลองฝึกพูดวันละนิดวันละหน่อย กลุ่มของเรานะคะ กลุ่ม Deutsch Hilfe für Thais ก็ยินดีช่วยเหลือนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย <laughs>